ใครวะ
โลกมันไม่มีความยุติธรรมแบบนี้แหละ
หนัก
ชิบหาย
เอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เวลน้อยลอง
เฮ้ยมาซี่วะ
เวอร์ซี่ว่ะเฮ้ย
ดูดีๆเอ้ยมันต้องเล่นง่ายดิมาน่ะแถมเขาเล่นเมอร์ซี่ให้ด้วยเนี่ยเขารู้ตัวเอง
เฮ้ยฝั่งเรื่องน้อยฝั่งไม่น้อย ดี
เริ่มมาแล้วว่ะ
วะ
แข็งสอง
ไม่อย่าเลย
เอานะมิสเตอร์จังนะ
เปลี่ยนเป็น
ตัวถนัดสุดเลยนะ
ใครจะเล่นแทงกันกูไม่ได้หรือกูเล่นโอโอให้
ป้อง
งั้นต้องแทงไป เฮ้ย
แทงเหรอ
พอ
ดีว่าแล้วกันมา
หรือว่าปื้มจะเป็น ดี พี เอส เดี๋ยวเป็น ซับให้
ไม่ต้องก็ได้ให้ไปได้ปะ
ใครจะเป็นฮิวจะเป็นแทงกันกูไม่ได้เดี๋ยวกูซับให้ก็ได้ว่ากัน
ไม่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 กูไม่ได้เก่งเท่ามึงกันนะเนี่ยไรฮะ
ใช่
อันหนึ่งนะเสียงเสื้อก่อนที่ร้อน
มาสิมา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 เร็ว
ร้อนเหรอวะ
เดี๋ยวไปทำ first kill ก่อน
โดด
แป๊บหนึ่งนะครับ
โดด
Attackers incoming in thirty seconds.
ไปตั้งวันนั้นเออ ประสาท
การพูดใกล้ไมค์มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
โอ้ดีว่าดีว่าบินขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ยมันจะมีสักกี่คนที่จะเอาดีว่ามา บางทีมัน กว่าจะมันจะเข้ามาได้ก็ตายหาแล้ว
มันเป็นหนึ่งในตัว meta เหมือนกันนะมันมี
ใช่ดีว่าดีว่าดีว่าอาซาเลียส่วนมากจะสลับกันแล้วก็จะมีรถท็อป
จำมา ไม่แต่ฝั่งนู้นมันมันไม่มีแรงนี่หว่า
มีแรงอยู่สองคน
ฝั่งนู้นไม่มีแท็กซี่อ่ะ อุ้ยทำไมทำไมเราเจอทีมอะไรที่มัน
เออ ได้ไงมีดีว่า
แต่ทีมเราก็
เฮียดีว่าบินขึ้นมาได้ปัญหา
เออ แต่ถ้าเราแพ้นี่ตายเขาเลยนะมึง
กูเกลียดดีว่าเขาดีว่าบินขึ้นมาได้ไง
โต้จะตาย
เฮ้ยมีเหมยอะกลัวกลัวเหมย
ตาย โต้ไปแล้วกำลังรีกำลังรีโต้โต้โต้รับรับ
เฮ้
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
รับได้โต้
ย
เอ้ยรถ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 
โอเค
ตายแล้วตายแล้วรถรถเสร็จแล้วรถเสร็จแล้ว
มีฟาร่า
ฝั่งนู้นมีฟาร่าฟาร่า
จะสอยยังไงวะเนี่ย
ได้ได้
จะสอยยังไงดี
โต้เหลือห้าร้อยโต้ก่อนโต้โต้ข่าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมอร์ซี่มันมา boost damage ให้กูทำไม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ฟาร่าฟาร่า
มาแล้ว
แตกแตกแตก
เฮ้ยเหมยข้างหลังเหมยเหมยหลังเนี่ย
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับท่านหัวหน้า
เนี่ย ฮิวฮิวฮิว
ไปเก็บแล้วเก็บมือแล้ว
ตัวเองแป๊บฮิวตัวเองแป๊บ
ถอยก่อนถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย สามสองหนึ่ง
ป้อมไปปล่อย
โดนยิงกลางอากาศเนี่ย
รถฮอกรถฮอกกำลังกินยาอยู่
รถดึงรถดึงรถปัดหัด ดี
เฮ้ยโอ้โห แอมบอดแอมบอดโต๊ะหมดโต๊ะหมดโต๊ะจะหมด
ต้องโดดไม่ได้เหรอ
หมดหมดหมด มาแล้วมาแล้วกลับมา
จบเลยโดนทีเดียว
Helden sterben nicht.
ไอ้เหี้ยช้า
ฝั่งไหนชุบอะ
เฮ้ยโดนทุบ
ไม่รู้
อ้าพัง
ไม่ผมต้องมันไป
เฮ้ยเหมยเหมย
ไม่อยู่ไหนอะ
เฮียโดนโอ้โห
ขอบคุณครับ
เหี้ย
ตายห่าเลยกู
ก็มึง
ขอบคุณครับ รอบสอง
กูก็ดาตอนกูตายไป
ไอ้เหี้ย แล้วว่าดาตอนนี้ดีว่าอยู่ใกล้กูนะ
เลยได้ เลยได้
ออกเลย
โอเค เคลียร์ให้
เออไอ้เหี้ยไม่เก็บดีไว้ให้กูด้วยเหรอ
เอาโอเค รถฮอกกันดีว่าอยู่งั้นอะ โอเค ไปแล้ว
ไม่คิวเลย กลับมากลับมาอีกกลับมาเร็วๆหิวหิวหน่อยหิวหน่อย
โอ้ยฟอยตายอีกรอบเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม ฝั่งนู้นมันตัวแก้ทางท็อกจอนเยอะไปอ่ะ
เจ็ด
เออ
เจ็ดฮะ
ปล่อย
มีทั้งฟาร่าทั้ง
มันระยะไกลเยอะอะ
อะไร
ตัวแก้พ่อ
ปล่อยเยอะ แต่เป็นตัวแอตแทกตัวไอ้นั่น
ที่หมายถึงถ้าตายอีกรอบนะ
ครับ
โซเดอร์โซเดอร์ อยู่ห้อง อยู่ในห้อง
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ
กำลังช่วยอยู่
ใช่แท็ก
โอ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยหนีไม่ทัน โดนน้ำแข็ง เน็ต อ๋อ หมดไปแล้วสองร้อยเมก
เลนมาเลนมา ครับ
แล้วมันมันไปนิดเดียวเองใช่ไหมล่ะ
กงล้อมหาสนุกเตรียมพร้อมนะ
ฮิวฮิว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวแฮมา
ข้างหลังอะ
มาล่ามาล่า
ดูดู
อ่ะ โอเคเคลียร์ให้สอง
บอกหมด มากบอกหมด เออ เปิดได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
ไป
อือหือ
เกือบไป
ไอ้เหี้ย
เล่นซะบินเลย
ยังไง
โอ้โห มาซี่ไปไหนมาซี่มาซี่
โอ้โห
เหี้ยตาย Thank you
Ten seconds remaining.
เป็นอย่างนี้ไอ้น้องไอ้ฮาร์ดอ่ะเอ้ยมันมัน ไปได้
กลัวดีว่าระเบิดอะ อ๋อ ไม่มีใช่ปะ
ว่ามันระเบิดไปแล้วเมื่อกี้
สวยครับ
รอดเลยเหี้ย
สวยอยู่
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดตอนนี้ตบมือตบมือให้
จี้
แต่ตอนหน้ามันต้องบุกให้เข้านะ
พูดถึงการบุกที่ดี
ไอ้เหี้ยตา คือแบบโชคดีมากเว้ยดีว่าไม่ฆ่ากูเสร็จกูขึ้นฐานด้านบนทัน ดีว่าไม่เลยสนใจกูตั้งป้อมข้างบนไป
เหมือนเดิมบอก
กูกูตัวเดิมอ่ะ ไอ
เฮ้ยเมื่อกี้นะนี่มา
ไม่ไม่ไอโตไอ ไอ ไม่ไม่ไม่ต้องไอพี่พี่ถูกแล้วต้องให้ให้โต้งอ่ะเป็นฮิว
มา ต้องเป็นฮิลเหรอ
ต้องให้โต้งฮิวแล้วก็แทงสองพอต้องมาใช้ไอฟอยฟอยเปลี่ยนเป็นจีว่า
ใจจริงกูอยากจะให้ไอ้เมอร์ซี่เปลี่ยนเป็นไอ้แพนด้าเนี่ย
ฟอยฟอยเป็นจีว่าได้ปะ ไหวปะเล่นเล่นเล่นได้ปะ
เงียบ ไม่อยู่อ่ะเงียบเลย
โอ้ย แต่ไม่เยี่ยม
ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ย
ไม่ใช่ว่าหลับตาคอมไปเลย
แต่ว่าตอนนี้ต้องเข้านะเว้ยถ้าไม่เข้าแพ้ไม่เข้าก็ต้องเล่น
อ๋อปล่อยมาแล้ว
ว่าปอยดีว่า
ไปมึงมึงเล่นดีว่าเป็นปะ จะจะจะให้ดีว่ามุดไปลงด้านหลังอ่ะถ้าถ้าเป็นไปได้นะจะจะให้ดีว่า ดีว่าโซเดอร์มุดลงด้านหลังอ่ะพอไหว
ใครจะเป็นดีว่า
มึงอ่ะ ไหวปะเล่นเป็นปะ
ก็ได้มั้ง
กู healer อะพี่
ถ้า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 ไม่เป็นโรท็อกก็ได้ไม่เป็นไร
อืม ก็รถฮอกลุยข้างหน้าไป
หรือหรือจะไม่เล่น healer แล้วกูไปเล่นดีว่า
ก็ก็เกิดงั้นก็ลุยข้างหน้าสองแล้วถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวกูพุ่งไปลุย
ลุยเข้าหลังใช่ไหมโอเค
เออไปไปลุยด้านหลังอ่ะ
เดี๋ยวเอาฟาร่าไป
โอเค
ล่อให้ข้างหน้า อยู่ข้างบนเลยเนี่ย
เออฟาร่าฟาร่าอยู่กับกูข้างหน้าล่อล่อไว้ล่อล่อพวกมันไว้
แต่ให้กูวิ่งเข้าไปยิงหลังเหรอ
ให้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 มึงบินไปซ่อนตรงไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ตรงห้องที่มันมียาไอ้ไอ้ห้องตรงที่แม่งไอ้นั่นน่ะ ไอ้ห้องห้องที่อยู่ชั้นใต้ดินน่ะเออ
อ๋ออ๋อ
เออไปไปซ่อนตรงนั้นก่อนมึงมึงบินหมดตรงนั้นก่อนแล้วมึงค่อยออกมาอีกรอบนึง
แหวน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หมออีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ดอก
ฝั่งนู้นมีดีว่าด้วย
โอ้ยเฮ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 ้ยเล่นกูแล้ว
ไม่หา ใครเลื่อนเหลืองใครเลื่อนเหลืองกำลังไปช่วย
โซ่เหลือพันหนึ่ง เก้าร้อย
กำลังพังโล่อยู่
ร้อยห้าร้อยลบถอยถอยลบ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 
ดอก มาเลย เลื่อนที่ดอกวะ ยิ้ว
ตัดหน้าเหมยหน้าเหมย
ไล่ไล่ ไล่ที่หายตอนเนี้ยไล่ไล่ไล่อยู่ไหน เรือเรียบร้อยนอน
คารูคารู เป็นเลยอ่ะ
มีป้อม ป้อมท็อปจอน
ชิบหายเอือ
เคลียร์ป้อมให้แล้ว กำลังอ้อมหลังอยู่
ห้องนี้นะ
อ้อมมาสวยครับเอือเอือตายตายแล้วหายแล้วไม่มีไม่มีคนอยู่ด้วย
เฮ้ยเราลง ได้อยู่ เอาเข้าเลยเข้าเลย
<laughs> ที่ว่ามองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มกามันกามันไปได้
กำลังไปกำลังไป
เนี่ยครับ พี่ดองเหมยดองเหมยไปไปดองเหมย
เฮ้ยโซเดอร์โซเดอร์กลัวกลัวโซเดอร์
ตบตบ มึงโซเยอร์
เล่นคนแรกเลย
จ้า
เอาห้าแล้ว สี่เอาหก เจ็ด
เฮ้ยฝั่งนู้นหลุดหนึ่งว่ะโอ้โหโอกาสมาแล้ว
เฮ้ย
การตรงติดเลย เสือเรียบร้อย
เจอแล้วเก็บเจอแล้ว
เก็บดีว่าก่อน เอ้ยไม่ใช่เก็บเมอร์ซี่ก่อน
ที่อยู่ไหนอะ
เมอร์ซี่ซ่อนตัวอยู่นี่ กำลัง ดักยิงอยู่ได้แล้ว เรียบร้อย เหลือแต่ซาเลีย โอเค
เดี๋ยวไปแล้วไปกันกัน
จบ
ยังยังดีว่าดีว่า
ไอ้มีมีมีคนอยู่ไหมสองคนเดี๋ยวกูกันเอง
ดีว่าไป เดี๋ยวสแปมระเบิดฮะ โซเดอร์วิ่งมา
การจัดการตรงนี้ให้การประตูให้การประตูด้านนี้ให้ การทางให้
น่าจะได้แล้วล่ะ
นะฮะต้อง
นั่ง
พุ่งแน่นอน
โอเค
ได้แล้ว
อ้าวชนะเว้ย
ชัยชนะครั้งแรกของวันนี้
ไม่ได้ดอกเลย
<laughs>
เฮ้ยแผนที่สำเร็จเว้ยเย้
ไม่ได้ดอกตะบีเลย
นี่ถือว่าแผนนี้ได้เยอะ
เออว่ะไม่เห็นไอ้ตรงดอกเลย
เพิ่งได้ เพิ่งได้
กูไอ้ชัตเตอร์ไปหนึ่งทีรอบนั้น ในรอบนั้นจะได้ได้หกพอดี
ใครได้เอ่ย
เออ โอ้ได้ไงตอนนั้นสวยมาก
ฮะ อ๋อได้อยู่
อ๋อฝั่งแม่ง
ตี
โคตรเหี้ย
มันรับ
เออมันยืนอยู่นิ่งๆด้วยนะ
คือโคตรเหี้ยตามเมื่อกี้
ตอนตอนนี้ทุกโดด
อ่าบินลงไปก่อนโอ้ยเหี้ยสามคน
โต้งโต้งเมื่อกี้เหมยมันโยนโต้งกดโล่มันดูดได้นะ
ได้ไอ้ที่มึงโยนอ่ะมันปุ๊บเข้าไปเลย ไอ้เหี้ยมันโคตรโกงไอ้เหี้ยท่าหลุดไปเลย
ไอ้ ไอ้น้ำแข็งกันได้ด้วยเหรอไอ้ที่มันฉีด
ได้ได้
ได้ได้ได้
ถ้าถ้าติดกันได้
ตัวอะไรวะ
ไอ้ไอ้สเปรย์เหรอไอ้ไอ้สเปรย์สเปรย์หรืออะไร
อันตีมันอะ
ไม่รู้ยิงก่อนเลยกูยิงมันให้ตาย
อันตีมันอะ
มันมันกลางกำแพงหลบไปดิ
อืมทำมาอะไร อ่ากลับมาสองห้าแล้ว
กลับมาเป็นสองพันสี่
หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
เราเจ็ดสิบแล้วเว้ยหายแล้วแคเรียหายแล้วเว้ย
ดูตรงไหนวะเลเวลอ่ะ
กลับมาสองพันก็ดีใจละ <laughs>